หลังจากที่แฟนๆสงสัยกันนะคะว่าเพลง Money นะคะจะมี MV หรือเปล่าค่ะ ในที่สุดนะคะ วันนี้โปสเตอร์แรกของเพลง Money ก็ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อตอน4ทุ่มที่ผ่านมานะคะ ทาง Blackpink Official นะคะ ก็ได้ออกมาปล่อย Money Exclusive Performance Video Teaser Poster ค่ะ หลังจากที่แฟนๆนะคะสงสัยกันนะคะว่าเพลง Money นะคะจะมี MV หรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะภาพโปสเตอร์ teaser ก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปักหมุดรอวันได้เลยนะคะ คือวันพุธที่ 22 กันยายนนี้เวลา 4 ทุ่มของเวลาประเทศไทยนะคะ เตรียมตัวได้เลยค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอ Money Exclusive Performance ได้เลยค่ะ หลังจากปล่อยรูปโปสเตอร์ได้ไม่นานนะคะ ก็ทำให้แฮชแท็กนะคะ Money นะคะพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะลิซ่านะคะก็ได้เปิด IG นะคะ อย่างเป็นทางการนะคะให้กับน้องแมว 6 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยใช้ชื่อนะคะน่ารักมาก ๆ เลยค่ะลาลาแอล Family ค่ะ แล้วนะคะประเดิมโพสต์รูปแรกมาด้วยรูปของลูอิสแล้วก็ลูก้าค่ะ แล้วน้องแมวของลิซ่านะคะ มีทั้งหมด 5 ตัวแล้วก็น้องหมา 1 ตัวค่ะ มีลีโอ ลูอิส ลิลลี่ ลูก้า เลโก้ แล้วก็น้องเลิฟค่ะ ค่ะ แล้ว IG ของลิซ่านะคะ ก็มีคนกดติดตามนะคะถึง 60 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ